สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้อยู่กับผมชูชีพเผ่าภูทรครับ สภาพอากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสครับ เรามาดูคลื่นลมในทะเลอันดามันกันครับ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 076 327 191 ตลอด 24 ชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน